ง่ายๆนะเพื่อนๆ ฟังไว้เลยนะคะ ประเทศที่มีเศรษฐกิจดีนะคะสแกนดิเนเวียน สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้พี่กิมนั่งอยู่ที่นอร์เวย์นะคะNorth East Norway นะคะ ก็เป็นแบบ middle part แต่ go up to the north east นะคะสามประเทศนี้ค่ะสามประเทศสวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กนะคะไม่ง้อเงินนะ รวยแล้วไม่ง้อเงินไงค่ะแต่ว่ารวยแล้วไม่ง้อเงินหมายถึงอะไรนะคะเสาร์อาทิตย์จะเปิดนะคะ10โมงเช้าปิดบ่าย2นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เปิด10โมงเช้าปิดบ่าย2 4ชั่วโมงนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์เปิด10โมงเช้า ปิดบ่าย2แล้วก็บางทีก็ปิด6โมงเย็นนะคะ ประเทศที่รวยแล้วประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเศรษฐกิจดีแล้วดีมากๆนะคะ ก็ประชากรไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการนะคะ การทำงานสวัสดิการนะคะ แล้วก็เงินนะคะ ค่าเงินไม่สูงแต่สวัสดิการดีโคตรๆเลยนะคะ แล้วก็ประเทศที่รวยแล้ว ประเทศที่เจริญแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะสวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กนะคะสามประเทศนะคะ เลือกให้ถูกจุดนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครคิดจะมาทำงานในเขตสแกนดิเนเวียนนะคะ ก็เลือกมาเลยนะคะ เพราะว่า สวัสดิการดีโคตรๆเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเปิดทำงานเปิดถึงเวลาปิดทำงานปิดวันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดวันราชการเนี้ยก็ต้องหยุดนะคะ